สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาเปิดกล่องสุ่มอีกแล้ว อันนี้สุ่ม อะไรนะ12ราศี2นักษัตริย์นะครับผม บอกว่าจะมี9แบบบวก1 hidden นะครับผมดูซิว่าผมเหมากล่องเนี่ยมันจะมีตัวซ้ำอีกหรือเปล่าเพราะว่าครั้งที่แล้วผมโดนซ้ำไปหนึ่งรอบนะครับ มาเปิดเลยเดี๋ยวไปค่อยไปตัดต่อเอา <laughs> ใช่ไหมหรืออาจจะลงสดเลย
สุดเลยสุดเลย
ลงสดเลยนะ แกะแบบไม่ปราณีนะครับผมตัวนี้ นี่ครับตอนนี้มีอยู่9กล่องแต่มันมีอยู่10แบบไง แต่ว่าต้อง มันต้อง <laughs> แล้วแหละ ต้องมีซ้ำแล้วก็ไม่ซ้ำแล้วแหละ นะครับผมมาเปิดของแรกเลยนะครับผม ตรงนี้ ฉีกไปเลย ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ตัวแรกนะครับ แดน
ชมพูมุ้งมิ้ง
เป็นภาษาจีนมันเป็นอะไรวะเนี่ย
โอ้โหกลิ่
หมู
นโคตรโหด
ปีหมู วางไว้นี่ก่อน ยังไงอ่ะมันโหดยังไงครับ กินไหมอ่ะ
กินไหม
กินไหมมั่ง
โอเคอะไรกล่องนี้เก็บนะ
รุนแรง
มา กล่องที่สอง
ปีหมูจริงด้วย เดี๋ยวเราเอาการ์ดวางไว้นะครับเรียงกัน
ครับ
นี่
อันนี้ได้อะไรหนู
หนูครับใช่ครับหนูครับ
โอ้ ถ้าใครอยากเห็นนะครับกดไลค์คลิปนี้นะครับเดี๋ยวรอบหน้าเปิดแกะเป็นตัวให้ดูนะ <laughs> แต่นี้ให้ดูก่อนว่าได้อะไรก็พอ <laughs> เดี๋ยวคลิปจะไม่กระชับ ต่อไปนะครับผม เอาไปกันเร็วๆเลยนะเพราะว่าเรา สุ่มแบบเหมากล่องไงดูซิมันจะได้ซ้ำเปล่า เนี่ยครับตัวอยู่ในนี้นะ อันนี้เลยอันนี้ปีอะไรเนี่ยวัวปะ
ขอดูหน่อยครับ
ปีวัวปะ
ใช่ครับปีวัวครับ
วัวไม่ได้ปีเสือนะผมเกิดปีเสือผมอยากได้เสือไง12ราศีมันต้อง
มันก็จะมีที่มันไม่ได้มันต้องมีที่มันไม่ได้ใช่ไหมในนั้น
<laughs> มันต้องได้ไหม มันต้องมีได้ไหม ต่อไปครับ เฮ้ย
ใช่ไหม
อันนี้ บอนสเวอร์ อ๋อ ปีเสือหรือเปล่าไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
แต่เป็นปีหมู
อ้าว
แต่เป็นบอนเวอร์
อ๋อ ตัวเอ
เอ้้
ย
ยซ้ำแต่แบบเวอร์ชันพิเศษอะไรอย่างงี้ไหม
คนละสีคนละสี
จบแล้วจบแล้ว ดูสิต่อไป ปึ๊บมา แค่คนละสีนะครับแต่ก็ได้ ถือว่าเราซื้อแล้วนะเราอุดหนุนนะครับบันไดนะครับ อ้าวปีกระต่ายอีกแล้วครับผมอันนี้หนูอ๋อโอเคคนละตัวถือว่าไม่ซ้ำ
กระต่ายนี่ตัวใหญ่เลยนะครับเนี่ย
ใช่กระต่ายแบบเอกเลย อ่ะ เราเหลืออีกเรามาเกินครึ่งทางละ เราเหลืออีก4กล่องนะครับผมไปกันเลย ไปเร็วๆครับไปเร็วๆจะได้แบบกระชับกระชับ ต่อไป
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม ใช่แล้วครับ
โอ้ใช่แล้วครับผม
ในที่สุด
ปีเสือครับในที่สุดก็ได้แล้วครับเนี่ยเราผมจะแกะกล่องอันเนี้ยตัวเนี้ยตัวเดียวเลยแหละจะแกะให้ดูเลย
โอ้มีทองด้วย
นี่ครับ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ฮะ เห็นไหม อ้าว
อย่างที่
มีหัวเสือเล็บเสือเอ๊ะผมต้องตัดเส้นเพิ่มไหมเนี่ยไม่ต้องแล้วเนาะสวยแล้วแหละ โอ้ยสวยแล้วสวยแล้วครับนี่ ข้างในมันมีอะไรเพิ่มไหม เหมือนจะมีปืนมีโล่ให้ด้วยครับตัวนี้ นี่ฮะ เปิดให้ดูตัวเดียวนะตัวอื่นไม่เปิดนะ <laughs> อยากเห็นใช่ไหมอยากเห็นเดี๋ยวค่อยดูคลิปต่อไปนะครับผมจะค่อยมาถ่ายให้ดูแบบ รีวไงแบบสั้นๆอะไรเงี้ยคลิปรีวอะ ลง YouTube ลง Facebook อะไรว่าไป <laughs> ต่อไป ในที่สุดเราก็สำเร็จแล้วนะครับตัวที่ผมอยากได้ได้แล้วแต่ตัวอื่นๆล่ะ เล็กเกิดปีอะไรนะกระต่ายป่ะ
ปีเสือครับ
ปีเสือเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับเป็นปลายปีเสือแล้วครับ
นี่ ได้เสืออีกแล้วแต่เป็นเวอร์ชั่น
เฮ้ย
ไม่ใช่พิเศษนะครับ
สีไม่เหมือนกัน
สีไม่เหมือนกัน
อันนี้หัวขาวนี่หัวเหลือง
อ่ะ เปิดให้ดูเปิดให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าแบบ มันยังไงวะทำไมต้องมีเหมือนไม่เหมือนกันอ่ะ อุ๊ยตกแล้ว มันต่างกันตรงนี้นะ เห็นไหมเมื่อกี้แบบมีสีสันอันนี้แบบ สีทองแดงล้วน
เออ สงสัยได้ไปทำสีใหม่นี่
อันนี้สวยแล้วแหละ สวยของเขาแหละ บางคนเขาชอบแบบทองทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะ แสดงว่าเหลืออีก2กล่อง ปึ๊บมันจะได้ตัวพิเศษกับเขาไหมแน่ เฮ้ยฮึบฮึบฮึบ ออกยากจังวะ นี่ วัวพิเศษนะครับผม วัวพิเศษ
เหลือกองท้ายใช่ไหม
เหลือกล่องสุดท้ายครับตอนนี้
จะได้แรนดอมอะไรหรือเปล่าเนาะมี secret ด้วยนะ
นั่นสิ อย่างน้อยก็ไม่ซ้ำละอะ ใช่ไหมอย่างน้อยตัวนี้ก็ไม่ซ้ำนะยังไม่ซ้ำสักตัวเลย ตัวสุดท้าย หนูพิเศษ นะครับไม่น่าตื่นเต้นเลยบ้าเอ้ย <laughs> ไม่มีอะไรชโยอย่างเงี้ยบ้างเลย โอเคจบการรีวิวกันเพียงเท่านี้แล้วครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
ครับ